กินด้วยกัน3 2 1これ誰？ママだ。こんにちは。สวัสดีครับ สวัสดีครับ บอกคนญี่ปุ่นสวัสดีครับก็งงนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ วันนี้นะครับฮิโร่โอมากาเสะนะครับโอมากาเสะของฮิโร่จริงๆนะไม่ใช่โอมากาเสะของร้านที่อื่นนะครับวันนี้นะครับผมจะทำ อะไรดีผมก็คิดนะเนาะแต่ผมก็อยากทำที่คุณผู้ชมชอบแล้วก็ฮิโร่ชอบแล้วก็ฮิคารุชอบนี่คืออะไรรู้ไหมครับนี่แหละครับใช้วัตถุดิบอันนี้ครับ คุโรบุตะนะครับหมูดำ แล้วก็ฟันนี้นะครับหัววากิวสับนะครับผมก็คือวันนี้ผมทำฮัมบากุนะครับแล้วก็นี่คือเกล็ดขนมปังนะครับคุณผู้ชมนะอันนี้มีไม่มีไม่เป็นไรนะครับแต่ผมใช้อันนี้นะครับแล้วก็ น้ำตาล ไข่ดิบแล้วก็นมแล้วก็หัวหอมครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็พอแล้ว แล้วก็นอกจากนั้นก็เดี๋ยวทำซอสเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆอธิบายนะมันประมาณแค่นี้แหละครับ ผมก็พยายามทำที่อร่อยด้วยนะแล้วก็ง่ายด้วยนะครับสำคัญมากเฮ้ยคุณย้ายมาทางหน้า ครับก็คือไม่ใช่คุณแม่ผมนะฮะ ข้างๆบ้านเรานี่แหละครับ เราก็มีพื้นที่ก็เลยให้เขามาเช่าใช้ที่ใช้พื้นที่ทำ ฝึกพักอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเขาได้พักเนาะเขาก็ให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักดีครับ ทำมาต่อไปจะทำมา ผมก็เพิ่งปลูกมันเทศนะสัตสึไมโมะมันเทศแล้วก็เขาเพิ่งให้เรามาเนี่ย มันโพเทโต้นะครับกำลังจะทำน่าจะทำพวกโซบะนะ ปลูกเมล็ดเกี่ยวกับโซบะเห็นไหมครับเคยเห็นโซบะญี่ปุ่นไหมเขาก็ชอบทำนะ อันนี้คือคนญี่ปุ่นไลฟ์สไตล์คนญี่ปุ่นแบบ ชนบทเนี่ยปกตินะครับถ้ามีพื้นที่เขาก็จะทำอะไร ปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะคุณผู้ชมได้ยินเสียงจากในห้องนี้แหละครับอันนี้พี่ชายกับพี่การุกำลังเล่นกันอยู่นะครับ <laughs> พี่ชายผมกำลังเล่นให้อยู่ครับ <laughs> ชวนทำอาหาร <laughs> ตลกมากโอเคเริ่มแล้วครับเริ่มก็คืออันนี้แหละครับใส่หัวหอมครึ่งนึงครับพอแล้วครับ สำหรับอาหารประมาณ 2-3 คนนะ โอเค แล้วก็ใส่ พริก ใส่เลยนะครับ ฮิคารุกับพี่ชาย ฮิคารุกับพี่ชาย เล่นมันนะครับ ตลกมากเลยนะพี่ฮิคารุนะ ยังภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยคล่องใช่ไหมแต่พี่ชายผมนะชื่อโนริโนริก็คือชื่อซาร่ายครับพี่ชายผมนะชื่อออกเสียงเหมือนกัน ก็เลย เวลาฮิคารุเนี่ยนะไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันใช่ไหมเห็นสาหร่ายแล้วเรียกว่าพี่ชาย กลายเป็นสาหร่ายเป็นพี่ชายไปแล้วครับ สำหรับฮิคารุนะครับじわに本一の山โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนได้แล้วนะครับ โอเคต่อไปครับ หมูดำ ประมาณ200กรัมครับปิ๊บใส่นี้วากิวครับ200กรัมเหมือนกันนะ mix แล้วก็ใส่ไข่อันเดียวพอ ไข่ใช่ไหมครับแล้วก็เกล็ดขนมปังประมาณช้อนใหญ่สองช้อนครับใส่นี้ อันนี้เพื่อทำให้ mix ง่ายขึ้นนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมชอบใส่นี้ครับแล้วก็ที่เมื่อกี้แหละครับ หัวหอม ใส่นี่เลยแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยเกลือนิดหน่อย ประมาณช้อนเล็กอะ ประมาณนี้พอแล้วก็ pepper แค่นี้พอ เบาๆ แล้วก็อันนี้สำคัญนะครับที่ผมชอบใส่นะครับก็คือนาซึเมกุนะครับภาษาไทยก็ พงลูกจันทร์ ใช่ไหมครับมันไทยมีเนาะก็ใส่นิดหน่อยครับนิดหน่อยใส่นิดหน่อยครับ ก็ทำให้หอมด้วยครับ โอเคประมาณนี้แหละครับแล้วก็โอ้ยลืมผมใส่นมกิวนิวครับใส่นมด้วยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะก็ใช้มือ mix ดีๆครับ ใหญ่ไปไหม แล้วก็ย่างครับย่าง แค่นั้นเอง ตอนนี้นะครับ ร้อยควัน ร้อยฮิคารุควันผมนะครับ เท่ไหมครับ โอเคครับผมใช้อันนี้เลย olive น้ำมัน olive ครับ ก็ใส่แบบปกติก็ประมาณ 2-3 ช้อนเนาะใช่ไหม ประมาณนี้ครับพอแล้ว ไฟไม่ต้องแรงนะไฟประมาณกลางๆโอเค โหใหญ่มากน่าจะประมาณ300 กรัมครับ วันนี้วันพิเศษมาก นะตรงกลางอ่ะบานๆหน่อยเดี๋ยวจะได้สุก ประมาณนี้อีกเยอะอีกเยอะ อีกเยอะ3 2 บายบายสักพักครับ อันนี้น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมา ใหญ่มากเลย โอเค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 3 2ว้าว อุชา3 เมตร พอดีพอดี พอดีเลย หอมวากิว โอ้กลิ่นเนื้อแรงกว่าหมูนะผมเพิ่งรู้ พูดกลิ่นแบบ วากิวอะ วากิวย่างนะ โหอันนี้นะผมคิดว่าน่าจะอิ่มจนถึงพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ย โอ้ฟูจิซังหายไปแล้ววันนี้ เมฆเยอะจัง ก็ระหว่างนี้แหละครับผมก็เอาผักดีกว่า วันนี้มีมะเขือเทศโอ้ยสียังไม่ได้เนาะโอ้อันนี้โอเค อันนี้โอเค อันนี้โอเค โอเคโอ้สวยจัง <laughs> กินอันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งฝั่งนี้ก็ สวนสมุนไพรครับวันนี้อันนี้เดียวกันใบชิโซะ ค่อนข้างโดนแมลงกิน <laughs> ชิโซะใบชิโซะ อันนี้ก็หอมนะครับแล้วก็ไม่มีเขียวก็จะได้ มันจานสวยอะดูสวยครับใช้อันนี้ครับ แมลงกิน ก็ไม่เป็นไรครับเราแบ่งกัน กินกัน คนญี่ปุ่นเรียกว่าฮัมบาร์กุนะฮะเรียบร้อยละ โอเคน่ารักโอเค สวยงามเดี๋ยวทำซอสต่อนะเวลาทำซอสเนี่ยใช้คาตานี้นะไม่ต้องล้างเลยครับใช้ความหอมอยู่นี้นะครับอะไรฮิคารุมาแล้วเหรอโอไฮโอ โอไฮโอฮิคารุเพิ่งตื่นเหรอ สวัสดีครับยังฮิคารุสวัสดีครับ อายอาย ฮิคารุอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งนะ ของฮิคารุเป็นยังไง ปุ๊บโอ้น่ากิน เดี๋ยวจะต้องทำซอสเพิ่มรอนะ โหจ้าฮิคารุก็น่ารัก คุณผู้ชมฮิคารุดูอะไรรู้ไหมครับดูอันนี้นะครับ ดูหน้าสิครับ อยากกินอ่ะพ่อ น้ำมันยังอยู่ในนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ใช้ไวน์แดงนะครับประมาณ3ช้อน นะ อันนี้ก็คือซอส วูสเตอร์ซอสนะครับวูสเตอร์ซอสญี่ปุ่นเนาะอันนี้ก็ประมาณเท่ากับไวน์3ช้อน นะประมาณนี้ครับ ซอสมะเขือเทศอันนี้ก็3ช้อนก็เอาอย่างกันนะสไตล์ผู้ชายหน่อยนะอันนี้แล้วก็น้ำตาลนะครับน้ำตาลช้อนเล็กเล็กๆประมาณนี้ก็ ให้แค่นี้ก็พอแล้วก็โชยุนิดเดียว ช้อนเล็กพอแล้ว นะครับ แล้วก็ mix demi-glace ซอส ชิมดูนะ อร่อยมาก แค่นี้พอแล้วครับไฟดับแล้วเรียบร้อยแล้ว ทำให้หอมครับ เรียบร้อยแล้วครับฮิโรโอมากาเสะฮัมบากู วากิวผสมหมูดำครับ โหอันเนี้ย ผมรู้เลย ทีมすごいนะมาญี่ปุ่นกินอันเนี้ย น่าจะตกใจครับน่าจะตกใจ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับอันนี้วันนี้นะทำได้ที่ราคาถูกมากครับ ยังเห็นอยู่ใช่ไหมผักอันนี้มาจากบ้านแม่ บ้านผม ซื้อเนื้อก็ประมาณราคาเนี่ยไม่ถึง 1,000 เยนนะครับไม่ถึง300 บาทอาหารมื้อเย็นได้แล้วครับ เป็นยังไงล่ะ ฝีมือของผมどうぞいかる กินจริงจังเลย ไม่ใช่ โอ้โหでかすぎねでかすぎねかじってかじっておーひーおいしい。パパパチムないこれこの光やんだよけな。美味しいな。美味しいな。美味しいねからな。そう、それ葉っぱ、うちの。 <laughs> そうやって食べるのか。美味しいな。葉っぱも食べるのか。うん。の。ダメだ。これ。うん、ちょっとな。うん、こっちオッケー。
เละเลย ฮิกาเละ ครับทบมือครับคุณผู้ชมครับพิธีกรรุ่นที่สองของすごいジャパンของ คนนี้น่าจะกินเยอะกว่าผม โอชิชอวากิวนะこれวากิว ยกกันเดี๋ยวเขียวดีๆ โอ้ คำใหญ่เลย ดอก โอเค เดี๋ยวパパとママどっちが美味しい？
ママ。
เขาบอกมาม่าอาหารอร่อยทำอาหารดีเพราะว่ารู้ไหมครับคุณผู้ชม มาม่าเป็นคนไทยครับ เฮ้ยเสื้อนี้อันนี้ซื้อที่ทวันนานี่ โอ้ย โอ้ย ขออนุญาตกินนะฮิคารุนะข้างหน้าฮิคารุ あら、รสชาติดีขนาดนี้ おいしいนะฮิคารุこれ。おいしい。ね、ทำอาหารอร่อยกว่าผมจริงเหรอ おいしいからこれ。โอ้ตกใจเอง ซอสดีมาก คุณผู้ชมลองดูนะ อาจจะฮิคารุ กินซอสไม่เป็นนะใช่ยังอายุ2 ขวบนะกินแบบนี้ก็ไม่ดีเขาก็เข้มไปแหละแต่สำหรับคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมก็น่าจะผู้ใหญ่แล้วนะใช่ไหม ลองดูครับซอส ไวน์แดงเนาะแล้วก็ใส่ ketchup แล้วก็ใส่ซอสวูสเตอร์ซอสญี่ปุ่นนะขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในกรุงเทพอะไรนี้ก็มีขายเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะแล้วก็ mix แค่นั้นเอง ซื้อร้านอาหารได้เลยครับอันนี้เรื่องจริงนะ ใช่ไหมฮิคารุฮิคารุ นั่งนิ่งขนาดนี้ ดูสิมองตลอดขนาดนี้ เขาบอกว่าผมโตแล้วนะจะกินอันนี้นะ กินแบบพ่อ ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ stay home นะเราก็ทำโอมากาเสะช่วงนี้นะครับก็พยายามทำอาหารอยู่ที่บ้านแบบนี้แหละครับแล้วก็ผมก็ ทำอะไรง่ายๆนะครับแล้วก็สำคัญต้องอร่อยนะครับง่ายแล้วก็อร่อยนะครับเดี๋ยวผมคลิปต่อไปเนาะเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแนะนำให้คุณผู้ชมที่คนที่อาจจะคิดถึงอาหารญี่ปุ่นนะครับ วันนี้นะครับแค่นี้นะ กินด้วยกัน3 2 1บายบายกันเลยบายบาย บายบาย <laughs> ไม่ได้ ได้ครับแค่นี้ครับ การุ โอ้ กินหมดเลยเหรอการุ โอชิ ฮัมเบอร์กไหนไม่มีแฮมเบอร์กแล้วโอ้ยการุกินหมดเลยไง มาได้หรือ ป้าบัง食べるมองของพ่อเลย โอ้ ที่ไม่มีซอสนะการุこれあげるほらほらほらどうぞどうぞからはいよโอ้ย ใช้มือกิน โอ้โห どうおいしい โอ้ยกินของพ่อ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับฮิคารุ ไม่พอครับกำลังกินของพ่อ ใช่โทมาโต้เนาะมะเขือเทศก็อร่อยนะ ก็กินให้หมดนะ ไม่ใช่ของพ่อของตัวเองนั่นแหละ ความหิว ไม่มีวันหมดของฮิคารุค่ะ